กลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ อย่างที่น้องกิ๊กบอกค่ะ สิพาไปเบิ่งทางสนามบิน KHONKAEN เฮา
ค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการเนาะค่ะ ท่าอากาศยานนานาชาติ KHONKAEN ค่ะ เปิดใช้ระบบการขับเคลื่อนสะพานเทียบเครื่องบิน หรือว่างวงช้างค่ะ ให้บริการผู้โดยสารแล้วก็สายการบินพาณิชย์ทุกสายการบินอย่างเต็มรูปแบบค่ะ รองรับผู้โดยสารที่มาใช้บริการหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะค่ะ เป็นจั่งใดเฮาไปติดตามจากรายงานพิเศษชุดนี้ค่ะ
จำนวนผู้โดยสารทั้งขาเข้าและขาออกกว่า 5,000 คนต่อวัน ที่มาใช้บริการที่สนามบิน KHONKAEN ได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น หลังกรมท่าอากาศยานได้ทุ่มงบประมาณกว่า 2,250 ล้านบาท ดำเนินโครงการพัฒนาท่าอากาศยาน KHONKAEN โดยการก่อสร้างอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ พร้อมอาคารจอดรถผู้โดยสาร พร้อมการก่อสร้างขยายลานจอดเครื่องบินจำนวน 6 ลู่ ซึ่งอาคารที่พักผู้โดยสารชั้นที่ 1 จะเป็นอาคารผู้โดยสารขาเข้า ชั้นที่ 2 เป็นอาคารผู้โดยสารขาออก มีเคาน์เตอร์เช็คอินทั้งหมด 24 จุด เพื่อให้บริการแก่สายการบินพาณิชย์ได้ครบและสมบูรณ์ที่สุด ร้อยตรีอัธยา ลาภมาก ผู้อำนวยการท่าอากาศยาน KHONKAEN บอกว่า ปัจจุบันสนามบิน KHONKAEN มีจำนวนผู้โดยสารที่มาใช้บริการกว่า 5,000 คนต่อวัน จากการเปิดให้บริการของสายการบินพาณิชย์ รวมไปถึงเครื่องบินแบบเช่าเหมาลำ ครอบคลุมทุกเส้นทาง และเชื่อมต่อภูมิภาคของไทยทั้งหมด ทั้งนี้สนามบิน KHONKAEN ได้เปิดใช้ระบบการขับเคลื่อนสะพานเทียบเครื่องบิน หรืองวงช้างในหลุมจอดที่ 1 ถึง 4 เพื่อให้บริการผู้โดยสาร ตามการอนุญาตของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย หรือ CAAT ที่กำหนดให้ท่าอากาศยานนานาชาติ KHONKAEN เริ่มใช้งานได้ทั้ง 4 จุด ตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ท่ามกลางความตื่นเต้นของผู้โดยสารที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการทดสอบระบบ และการใช้งานงวงช้างในทุกจุดอย่างมาก เนื่องจากปิดการให้บริการมานานกว่า 1 ปี ตามแผนการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารผู้โดยสารและลานจอด โดยระบบการขับเคลื่อนสะพานเทียบเครื่องบินหรืองวงช้าง ได้เปิดให้บริการเทียบเครื่องบินกับสายการบินพาณิชย์ทุกสายการบินอย่างเต็มรูปแบบ ควบคู่กับเครื่องบินของหน่วยงานต่างๆ ที่มาใช้บริการที่สนามบิน KHONKAEN เช่นเดียวกับหลุมจอดเครื่องบินที่สามารถรองรับเที่ยวบินที่จะมาใช้บริการได้ รวมกัน 12 หลุมจอด หรือ 12 ลำพร้อมกัน โดยมีระบบการให้บริการภาคพื้นที่เป็นไปตามระเบียบและข้อบังคับของกรมท่าอากาศยาน และสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยอย่างเข้มงวด การดำเนินโครงการพัฒนาท่าอากาศยาน KHONKAEN เกิดขึ้นเนื่องจากกรมท่าอากาศยานเห็นว่า KHONKAEN เป็นจังหวัดใหญ่ในภาคอีสาน โดยมีแนวโน้มที่จะมีผู้โดยสารเติบโตตลอดเวลาจากล้านคนเศษมาเป็น 2-3 ล้านคน นอกจากนี้ ขอนแก่นเป็นจุดตัดเชื่อมต่อหลายจังหวัดในภาคอีสาน และประเทศติดชายแดนแม่น้ำโขง พร้อมกับมีนักลงทุนจากส่วนกลาง ได้เข้ามาลงทุนในขอนแก่นจำนวนมาก และยังเป็นศูนย์กลางของการศึกษา และการแพทย์ในภาคอีสานอีกด้วย กรมท่าอากาศยาน กระทรวงคมนาคม ได้รับการจัดสรรลงงบประมาณจากรัฐบาล เพื่อศักยภาพในการรองรับผู้โดยสาร ให้ทันกับการเจริญเติบโตของจังหวัดขอนแก่น ทีมข่าว NBT KHONKAEN รายงาน
ยิ่งใหญ่อลังการ สิบ่ได้ย่างตากแดดแล้ว
แม่น
ฝนตกก็สิบ่เปียกแล้วเด้ค่ะบัดนี้ตั้งว่าหกงวงพู้นน่ะ
ทันพอดี ค่ะทันพอดีกับช่วงเทศกาลปีใหม่
แม่น ค่ะ
คาดว่านักท่องเที่ยวสิมาเที่ยวจังหวัดขอนแก่นเนี่ยหลายคักเด้เพิ่นว่าเนี่ย
แม่นมาเคาต์ดาวน์อยู่ขอนแก่นเดะแล้ว
แม่นเฮาสองคนก็ เป็นหนึ่ง
มีนัด
บ่แม่นเป็นหนึ่งในนั้นที่สิต้องเตรียมตัวรับหมู่รับพวก
มีนัดกับหมู่
เตมีนัดกับหมู่ติหมู่ผู้หญิงหรือหมู่ผู้ชายถามได้บ่ค่ะ
แม่น ได้หมด
ติโอ้ได้เบิดโอ้เนาะ
แม่นเพราะว่าหมู่พวกเราหลายนะคะ
ค่ะ เอา